สำหรับคำถามในวันนี้ ก็มีผู้ถามมาบอกขออนุญาตถามหลวงพ่อว่าทำงานในวัดได้ค่าจ้าง เราจะได้รับอานิสงส์ในการสร้างวัดสร้างศาลาหรือเปล่าครับในกรณีนี้ครับหลวงพ่อครับ งั้นเราพูดตามหลักตามเหตุนะบอกว่าบุคคลทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น นะ บุคคลทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้นผู้ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว นะถ้าเราให้สิ่งชอบใจเราก็ย่อมได้สิ่งที่ชอบใจ อันนี้เราทำงานเนี่ยเราทำงานในวัดเนี่ย ได้ค่าแรงได้ค่าแรงได้ค่าจ้าง จะได้รับอานิสงส์ในการสร้างวัดสร้างวา หรือสร้างศาลาหรือเปล่า ในกรณีนี้ การที่เราไปทำงานสมมติว่าเราไปรับจ้างสร้างศาลาสร้างเสนาสนะ นะ ถ้าเราไม่เอาสตังค์เราทำด้วยใจศรัทธา เราไม่มีเงิน พวกที่ทำเป็นเงิน สร้างศาลาก็จะได้รับอานิสงส์ของการสร้างศาลา พวกไม่มีเงินมีแรงเอาแรงไปสร้างศาลาไม่ไม่ได้รับค่าจ้างก็ได้ได้รับอย่างเต็มที่ในกำลังของตัวเองตามศรัทธา ตามเจตนา แต่พวกที่ ทำงานแล้วเอาค่าแรง มุ่งที่ค่าแรงคือสติออกนอกไปอยู่ที่ค่าแรงเต็มที่เนี่ยมันถูกไอ้ที่พวกนี้จูงใจ เพราะนั้นเนี่ยไอ้ค่าแรงมันก็แลก แลกกับงานของตัวเองที่ทำสมมุติว่ามันเป็นการสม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 น้ำสมเนื้อสมดุลกับที่เราลงทุนตั้งใจทำ แล้วเราได้รับเงินอย่างเต็มเต็ม แต่ถ้าเรา จำเป็นชีวิตเนี่ยเราก็มีศรัทธาแต่เรา ทำให้ดีที่สุด ถ้าแรงเราจำเป็นต้องอยู่รอดได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าแรงเราก็รับไปตามเกณฑ์แต่ว่าศรัทธาเรามีสูงกว่าทำได้ดีกว่า ถ้าเราทำงานเพื่อจะเอาค่าแรงอย่างดีอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันก็ทำแบบเสียไปทีไม่ค่อยได้เจตนาเหมือนคนงานที่วัดเนี่ย สมัยนี้นะ นะให้ให้มาสมมุติว่าไม่ว่าจะสร้างส่วนไหนของวัดก็ตามนะในขณะที่ว่าสมมุติว่าเขามาขึ้นฝ้าเพดานนะเปลี่ยนเปลี่ยนฝ้าเพดานใหม่ แล้วมา มาเปลี่ยนให้เราก็ดู เอ้ย เปลี่ยนได้แผ่นหนึ่งพอยกแผ่นเก่าออกไปก็ค่อยทีละแผ่นสองแผ่นแล้วก็ไปนั่งกดโทรศัพท์เล่น เราก็ถามบอกเอ้าทำไมไม่นั่นให้เสร็จเลย <laughs> เอ้ยเราก็ไม่ได้พูดโดยตรงเราก็บอกว่าวันนี้มันจะเสร็จไหมเนี่ย ก็บอกประมาณ สามสี่ วันนู่นโอ้โหเราว่าความจริงเนี่ยถ้าเปลี่ยนกันจริงๆเนี่ยไม่เกินสองวันหรือ <laughs> วันนึงก็จบแล้วแต่ นะ แล้วก็เลยเราก็ไปถามไอ้หัวหน้าคนงานเนี่ย เขาก็บอกมันอย่างเงี้ยที่ไหนที่ไหนก็ก็ทำกันอย่างเงี้ย ทำงานแล้วก็ไปนั่งแช่แล้วก็ไม่ทำนะ คือเงินของชาวบ้านเขามีถวายไอ้ที่เวลาเงินจะเอาเต็มค่าแรงเนี่ย เขาเกิดศรัทธาเขาถวายมีเงินให้ก็ให้วัดเนี่ยช่วยดูแลในการซ่อมแซมบูรณะก่อสร้างเนี่ย แต่ช่างเนี่ยเอาเวลาที่ว่าไม่ไม่เจตนาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแต่มีมีฝีมือช่างมีฝีมือแต่ก็ไม่ไม่ทุ่มเทแรงกายแรงใจเต็มที่ อันนี้อานิสงส์ นะก็ย่อมจะเราก็ดูดิพอรับค่าแรงพอรับค่าแรงรับเต็มเต็มแต่เวลาทำงานทำไม่เต็มอย่างเงี้ย ไอ้บุญเนี่ยบุญก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดความสุขคือผลประโยชน์เนี่ยบาปทำให้เกิดความทุกข์คือการเสียผลประโยชน์ เพราะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเองกอบโกยผลประโยชน์ล่วงหน้าไปก่อนเอาของส่วนรวมของสงฆ์ นะแต่ว่า บริจาคให้กับส่วนรวมบริจาคแรงงานของเขาด้วยความที่เรียกว่าไม่ตั้งใจบ้างแล้วก็ทำแล้วก็ได้ผลน้อยบ้าง นะ ก็เรียกการงานอะไรที่มันย่อหย่อนก็ย่อมมีผลน้อยเพราะฉะนั้นก็เราก็คิดดูแล้วบาปกับบุญอันไหนมันมากกัน นะมันก็ขึ้นดูเอาอะไรเป็นเครื่องตัดสิน นะเราจำเป็นต้องรับค่าจ้างเนี่ยแต่ขอให้เราทำด้วยความเต็มใจและเราทำด้วยจริงๆให้ละเอียดถี่ถ้วน และในใจของเราคิดว่าจะทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ ไม่ใช่ทำแบบขอไปทีหรือคอยไปอู้งานอย่างเงี้ยอันนี้มันก็มี ผลเสียกับคนที่เขาบริจาคมาเป็นของสงฆ์แล้วเนี่ยเราก็เป็นบาป บาปก็ได้ นะผลประโยชน์ก็ได้ค่าแรงแต่บาปก็ได้ไปด้วย แต่ถ้าเราตั้งใจทำให้มันเต็มที่ทำให้ดีที่สุดสุดความสามารถเนี่ยค่าแรงเราก็ได้ส่วนที่มันเกิน จากค่าจ้างสมมติว่า งานชนิดนี้ควรจะจ้างเนี่ยวันละเจ็ดร้อย แต่วัดมีเงินให้วันละสามร้อยแต่เราก็ทำเต็มที่ด้วยศรัทธา เราได้ค่าแรงเราก็ได้อานิสงส์แห่งการ นะที่เราทุ่มเทค่าแรงไปว่าการทำทานเนี่ยนอกจากให้วัตถุเป็นทานให้เงินแล้วให้เงินแล้วเนี่ยเราก็ที่จะก่อสร้างให้วัสดุก่อสร้างเราก็มีแรงของเราซึ่ง นะ เงินมันแค่ปัจจัยแลกเปลี่ยนเฉยๆก็นั่นเอง เพราะนั้นเราจะได้รับอานิสงส์ของการสร้างวัดสร้างศาลาหรือเปล่าครับก็ขึ้นอยู่กับการที่เรียกว่า นะเราทุ่มเทออกไปให้กับมันขนาดไหน ตอนนี้เราก็มาตัดสินดิสติถ้าเราเจริญสติปัฏฐานสี่ โดยเฉพาะสัมปชัญญะบัพพะให้มีสติสัมปชัญญะในการคุยวะเคี้ยวเข้าเหยียดไว้ออกเหลียวซ้ายแลขวาก้มเงยกินดื่มเคี้ยวลิ้มเนี่ยเพื่อเราทำให้มันเกิด สติในกำหนดความรู้สึกในมันก็มีน้อยๆพอเรากำหนดมากเข้ามาเข้าบ่อยๆเข้าซ้ำๆซักๆเข้าให้ชัดเจนต่อเนื่องเดี๋ยวมันจะมีวุบวับวุบวับในมือแล้วมีใจเต้นแรงๆขึ้นมาเลยจนกระทั่งมันแน่นเครียดแล้วก็เกิดความรู้สึกตัวตัวพร้อมนะมันเห็นผลทันตาเลยแล้วก็เจริญสติสัมปชัญญะเนี่ย แล้วก็มาพิจารณาด้วยสติสัมปชัญญะแล้วเนี่ยไอ้การสร้างศาลาเนี่ย ใจของเราเนี่ยเมื่อมันไม่มุ่งกับงานงานก็ได้ไม่เต็มที่ แต่เงินจะเอาเต็ม เห็นไหมเล่า แทนที่ว่าเราจะได้เงินอย่างเดียวซึ่งเป็นส่วนทำให้เราเกิดความสุขเราเกิดว่าได้มาดีกว่า ได้บาปมาด้วยก็คือไปโกงค่าแรงกินค่าแรงเขา นะ โกงผลประโยชน์เขาเนี่ยบุญก็ได้บาปก็ได้ถ้าเราพูดว่าได้เงินคือบุญนะ แต่บาปในเรื่องทางใจเนี่ย เนี่ยมันก็มาทำให้เราทำอะไรเวลาเราจะทำมาหากินอะไรเราก็ได้ผลอย่างเงี้ย แต่เราเคยสร้างกรรมว่ายังไงมันก็ปรากฏผลกับเราอย่างเงี้ย ถ้าคนที่เขาให้ทำทานได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ให้แล้วก็เขาให้แล้วบางคนก็หวังจะได้บุญกับบางคนก็ให้แล้วก็ให้ขาดจากใจนี่ยิ่งได้หนักเข้าไปอีก หวังได้บุญเนี่ยมันยังได้แค่อานิสงส์แห่งความสุข นะ ก็นี่เราเจริญสมาธิก็หวังให้ได้ความสงบ แต่ความสงบไม่เที่ยงเราเจริญเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยให้หลุดพ้นไปนิพพานเนี่ย มันจะต้องทำแล้วมันไม่ได้อะไรทำแล้วยิ่งหมดไป นะจากความยึดมั่นถือมั่นในอุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันจะได้พบความสุขที่ประเสริฐกว่า ที่ไม่มีสิ่งเสียบแทงเพราะฉะนั้นอานิสงส์ว่าถ้าเราทำงานในวัดได้ค่าจ้างด้วยเรารับค่าจ้าง ค่าจ้างเราก็รับไปตามกฎเกณฑ์เขาแหละ นะ สมมติเราได้รับวันละสามร้อย เราจะได้รับอานิสงส์ในการสร้างวัดสร้างศาลาหรือเปล่าครับถ้าพูดถึงภายนอกก็คือว่าถ้าเราทำละมุงหลังคาไป เต็มเราก็เข้าอาศัยร่มไม้ชายคาในหลังคานั้นได้ นะเราเราเทพื้นปูพื้นเราก็ได้เดินสบาย นะ แล้วคนอื่นเขามาอยู่เนี่ยเขามาอยู่อาศัย นะหลังคาอาศัยพื้น อาศัยอาสนะที่เราทำอยู่ เขามีความสุขยังไงมันก็สะท้อนถึงเรา สะท้อนถึงเจ้าของทาน เต็มๆ ที่เขาทำมาสะท้อนถึงช่าง ช่างทำด้วยความเต็มใจอุทิศแรงกายแรงปัญญาของตัวเองเข้าไปเนี่ยก็ได้อานิสงส์ ต้องได้ แต่ถ้าทำแบบชนิดที่เรียกว่าเสียมิได้นะ ปุ๊บอานิสงส์มันก็ได้น้อยการงานอะไรที่ย่อหย่อนมันก็มีผลน้อย ตัวเราเองนะเห็นแก่ตัวผู้มนุษย์ผู้เห็นแก่ประโยชน์ตนเป็นคนไม่ไม่สะอาด <laughs> แต่เราทำหวังได้เงินเนี่ยแล้วก็ ถ้าเราทำทำหวังว่าได้บุญเนี่ยแต่ค่าแรงเราจำเป็นต้องเอาเพราะเรามีครอบครัวอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ท้ายสุดความสามารถให้ดีที่สุดเราก็ได้อานิสงส์ส่วนเกินจากค่าแรงของเรา พูดง่ายๆว่าทำทำอะไรทำด้วยความเต็มใจแล้วมันได้ เจตนาทำแล้วมันได้อานิสงส์แรงทำไมเจตนากับอานิสงส์ก็น้อย เพราะฉะนั้นเมื่อเจตนาได้อานิสงส์แรงแล้วอ่ะมันมีได้บุญเต็มที่หรือว่าได้บุญบวกเงิน หรือได้เงินเต็มที่ เนี่ยเราก็แปลเอา <laughs>